สวัสดีครับผมนะสวัสดีพี่น้องนะผ่านทางช่องสมหมาย ชาแนลครับผม ที่รักและเคารพครับผม โอ้เสียงดังมากครับผมนะทีมงานพดฟิล์มครับผม นะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับผมนะ สะเทือนเลยครับผมสะเทือนตับวันนี้ปะทะกับลิเกครับผม โด่งดอกกระดังนะ เมื่อกี้ได้ลองเครื่องเสียงไปแล้วครับผม นะวันนี้ก็มีโอกาสมา รีวิวลิเกครับผม นะให้พี่น้องได้ชมนะ อันนี้เล่นอยู่ในนะโดมครับผม เล่นอยู่ในโดมนะพี่น้องนะ อยู่วัดป่าหลังลงเรื่อยครับผม วันนี้ไม่มีเวที นะใช้เวทีเป็นพื้นคอนกรีตนะ โอ้หนัง ดังจริงๆครับผม อยู่เป็น100 เมตรนะฮะ ยังสะเทือนนะผม วันนี้พบกับตู้เบสนะ CL นะ ทางละ4ตู้ครับผม สวยๆเลยพี่น้อง ตะแกรงปั๊มนะ นี่ฮะ สวยมากครับผม ด้านบนจะเป็นเสียงกลางนะ12 นิ้ว น่าจะเป็นปากโหลดนะครับผม ปากโหลดนะพี่น้องนะด้านในเป็นปากโหลด12 นิ้วฮะ แหลมจะเป็นปากแตรครับผมนะ3ตู้ด้วยกัน สำหรับลิเกโด่งดอกกระดังครับวันนี้ นี่ฮะ ฝากเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกันด้วยแล้วกันครับผมนะสมหมาย ชาแนล สวัสดีด้วยครับ เอาเจ้าของหน่วยนี่โอ้เจ้าของเครื่องเสียงนี่ นายทางนายเจ้าของเครื่องเสียง โอ้ ในฝั่งทางนี้อ๋องซาวนะ นี่พามาชมหลังฉากครับผม นี่หลังฉากลิเก อ๋องซาว นี่ครับใช้รถกระบะนะผมขนมา นายอาจารย์ เจ้าของเครื่องเสียงครับโอ้สวัสดีครับ ขอถ่ายลงช่องหน่อยครับผม อาจารย์ทีมงานอะไรครับ
สอนซาวาลิเกียวครับ
โอ้สาวบ้านเล็บเยียว ให้อาจารย์แนะนำครับผม อาจารย์ใช้ระบบนะ คุ้มพลัง ชุดไหนครับผมเนี่ย
อันนี้เป็นขยายประกอบครับ
อ๋อ power ประกอบ
power base เป็น power ประกอบครับ
อ๋อ
เสียงกลางแหลมเป็น JL ครับ
JL นะ
PV 1500ครับ
ครับผม JL 4 Channel นะ
อันนี้ ครับ อันนี้เป็นมอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์
ครับ อันนี้ก็เป็นคอร์สเอฟเฟก
คารอสครับผม
mix สายหมุนครับ
อ๋อ นี่ครับผมนะ ชุดโดยรวมนะทีมงานองซาวบ้านเล็บเหี่ยวครับผม นะวันนี้เป็นคณะลิเกใช่ไหมครับ
มาร่วมครับมาร่วม
อ๋อมาร่วมอ๋อ เมื่อกี้เดินผ่านนะผมเป็นชุดตู้เบสนะ เดี๋ยวให้อาจารย์พาชมตู้เบสนะอาจารย์พาผมชมตู้เบสนะครับ
ตู้เบสเป็นของ JL ของโชคชาลีครับออเดอร์ 9
โชค ออเดอร์9ของอาจารย์โชคชาลีใช่ไหมครับ
ครับ
นะ
เสียงกลางเป็นของช่างหลิว
เสียงกลางช่างหลิวนะอ๋อ
ปากโหลด
ปากโหลดของช่างหลิวครับผมข้างละ3ตู้นะ เสียงเบสเป็นของโชคชาลีนะ ข้างละ4ตู้ครับผมนะ
ปาก18
ปาก18นิ้วนะลำโพงเป็นของอะไรอาจารย์
วงดอก PR ครับ
PR
ครับ PR 1,200 วัตต์
PR 1,200 วัตต์ครับผม
เสียงกลางก็เป็น BM 300
BM 300นะเสียงกลางนะ นี่ครับผม
เสียงแหลมเป็นคอม555
เข็มอ๋อเสียงแหลมเป็นคอม55นะครับผมนะอาจารย์มีเบอร์โทรไหมครับผม
ผมจำไม่ได้
อ๋อตัวอาจารย์จำไม่ได้นะติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะอาจารย์เนาะ
ครับวสันต์สีดำครับ
อ๋อภาษาสีดำครับผมนะ มีงานก็ต้องการเครื่องเสียงครับผมนะ จัดเลยครับผมนะทีมงานนี้รับประกันถูกใจแน่นอนครับผมนะขอบคุณอาจารย์ด้วยแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม